มารอบนี้มันเป็นดอกเด้อจ้ะ เก็บดอกกระเทียมป่า มารอบนี้เป็นดอกเด้อค่ะเด้อ ต้องเอาเก็บทีละดอก ดอกกระเทียมป่าจ้ะ เห็นบ่ พี่น้องบ่เห็นเนาะมันต้อง มันต้องเอาออกเบิ่ง มื้อนี้เรา เก็บเอาดอกมันนะจ๊ะ ดอกกระเทียมป่า มันเป็นดอกแล้วจักหน่อยก็บาน จักหน่อยก็บานเมล็ดมันก็ออกมาเต็มละ แต่ดอก ดอกมันเนาะ หอมหอมคือดอกคือถอกดอกคือดอกหอมนี่ แก่กว่านี้เดี๋ยวมันสิ นั่นแล้วเริ่มแก่แล้วไหม ดอกมันไหม กินได้เป็นเดือนเด้อค่ะ เอามาเก็บตั้งแต่ต้นมันน้อยๆ เก็บดอกมัน ใช้เวลาในการเก็บนิดนึงเนาะดอกมันเนาะเพราะว่ามัน สงสัยเราสิตัดเป็นต้นไปเลย งามงามพี่น้องเอ้ย เทียมป่า แม่นหมด ไม่ฝน เก็บกระเทียมป่าไป ตุนไว้คือเก่าเด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันใกล้สิเบิดแล้วมันสิแก่แล้วเนาะ เริ่มแล้ว มันใกล้สิแก่แล้ว ต้นใหญ่ใหญ่ เขาตัดออกมันก็ขึ้นมาใหม่ เพราะว่ามัน มันก็ขึ้นมา ไม่แห่งต้นใหญ่กว่าเก่าคล้ายๆกับหย่อนมันออกเนาะ เห็นปะ อวบๆ อะไรคะ งามบ่ ดอกมัน คิดว่าพอแล้วล่ะจ้ะ พอแล้วล่ะเดี๋ยวเรา กลับบ้านละจ้ะ น่าจะพอกินแล้วล่ะปีนี้ปีนี้น่าจะเก็บนี่เป็นเทื่อสุดท้ายแล้วจ้ะอาจจะมีอัปเดตเป็นดอกมันให้เบิ่งเนาะ อัปดอกขาวๆให้เบิ่ง นี่จ้ะแค่นี้เด้อ บ่ เฮาย้อนเอาเนาะ ยินเสียงแกะเสียง ยินเสียงแกะฮ้องเต็มอยู่เฮาอยู่ใน หม้องทุ่งเลี้ยงแกะ หลังบ้านเพิ่นเป็นทุ่งเลี้ยงแกะ เสียงแกะเสียงธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ย เราได้ยินเสียงแกะบ่ เสียงธรรมชาติแดดดีดีตอนนี้เวลาประมาณทุ่มหนึ่งละเฮา มาหาเก็บกระเทียม ป่า หล่นตะกร้าแล้วจ้ะ อ่าเฮามาถึงบ้านเฮาก็มาเลือก นี่ดอกกระเทียมเด้อจ้ะเด้อ มาเลือกเอาใบกับดอกออกเพราะว่าดอกเดี๋ยวเฮาจะเอาไปผัด ส่วนใบเฮาจะไปเฮ็ดอย่างอื่นค่ะไป ไปดองแล้วจะไป เอ เฮ็ดส้มคั้นส้มเนาะจ้ะตอนนี้เฮามาเลือกกัน ตัดมาเป็นพวงบัดนี้เฮาก็ต้องมาเลือกค่ะเพราะว่า อยู่ในป่าบ่มีเวลาเลือกเนาะจ้ะ ใช้เวลาทั้งเห็บทั้งหยังเฮาก็ต้องฟ้าวฟ้าวมาเฮ็ด เก็บมาแล้วก็ต้องมาเฮ็ดอยู่บ้านเพราะว่า เสียดายมันถ้าบ่เฮ็ดมื้ออื่นยามมันดอกมันเหี่ยวนะ เฮ็ดไว้แล้วเข้าตู้เย็นไว้มันก็สิสด ให้เบิ่งดอกมัน นี่ดอกกระเทียม เฮาเฮาดึงออกเลย ประมาณนี้ นี่ค่ะ คือดอกหอมเลยเห็นปะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้ค่ะค่ำแล้ว สามทุ่มสองทุ่มกว่าแล้ว อยู่ข้างนอก มื้อนี้อากาศดีอยู่ แต่ว่าค่ำมามันก็เย็นเนาะ เดี๋ยวฟ้าวเฮ็ดจ้ะฟ้าวเฮ็ดเดี๋ยวจะเข้าข้างในแล้วจ้ะ นี่เขาก็แกะได้เรียบร้อยแค่นี้นะจ๊ะเนาะมึง ดอกกระเทียมป่า นี่จัดการผัดหรือว่า ลวกจิ้มก็ได้จ้ะแยกๆเนาะผัดใส่หมูผัดใส่กุ้งผัดใส่ ได้เบิดค่ะนี่